ดีทุกคนด้วยนะครับ มาวันนี้เดี๋ยวเรามาแจกสคริปต์เซิร์ฟกันดีกว่า ตัวนี้นะครับเป็นประชารัฐ Edit นะครับ ก็คือ อ่ามันมีคนแจกไปเมื่อ YouTube เมื่อสองปีก่อนใช่ป่ะ ประมาณปีสองปี โอเค ผมก็เลย รีเมคใหม่ขึ้นมานะครับ คือไม่ได้เพิ่มอะไรมากหรอกครับ แต่ว่า ทำให้มันดีขึ้นนะครับ โอเค ก็แจกนะครับ สำหรับสคริปต์เซิร์ฟประชารัฐ Edit เนาะ โอเคครับ ถ้าโหลดมาปุ๊บจะได้มาหน้ามาอันนี้นะครับ ไฟล์ประมาณหนึ่งจิกกว่านะครับพอได้อันนี้มาปุ๊บนะครับ แตกไฟล์ได้เลยนะครับ แตกไฟล์ปกติเลยครับ จะวางตรงไหนได้แล้วแต่เลยครับ โอเค ผมจะเอาไว้ในไดรฟ์ C นะ ผมก็จะได้ประชารัฐ Edit มานะครับ โอเค ขั้นแรกก็ ให้ทุกคนเข้าไปที่ Server ซี เอฟ เอ็กซ์ Server Data นะครับ แล้วก็ไปที่ Server นะ โอเค มันจะเหลือแบบนี้นะครับ ผมจะไม่ได้ใส่นี่ไว้ให้นะ ของผมนะครับ ใช่ ให้ท่านผู้ชมไปหาใส่กันเอาเองนะครับ เดี๋ยวผมใส่แป๊บนึงนะ โอเค ผมทำการใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หลักๆคร่าวๆมีประมาณนี้ครับที่ อันนี้ต้องการนะครับ โอเค มีเงินเริ่มต้น เงินธนาคารเริ่มต้นนะครับ ก็ปกติเลยนะ ก็คือไม่ได้ต่างจากของเดิมมากนะครับ แต่ผมใส่สคริปต์เพิ่มเติมให้นะครับ อ่ะ ขั้นต่อไป เราต้องมีโปรแกรม โปรแกรม XAMPP ก่อนนะครับ นี่ โหลดติดตั้งปกติ โอเค ก็จะได้โปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับ นี่ นะ ก็ ก็เปิดสองอันครับ เปิด MySQL กับอันนี้นะ แค่นั้น แล้วก็ปิดไปครับ แล้วก็อีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ให้โหลด อ่า HeidiSQL มาเลยนะครับ นี่ ติดตั้งตามปกติเลยนะครับ โอเค แล้วก็ ก็จะได้หน้านี้มาครับ จึ๊บ โอเค ขั้นตอนแรกก็ให้ไปที่ เอส คิว แอล ครับ แล้วก็จะเห็นคำ อันนี้ก็จะเป็นอันเก่านะ ก็จะเห็นคำว่า last สามสิบเอ็ด นะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด นะ ก็กด ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ อ่า open ครับ โอเค มาถึงหน้านี้ ให้กดไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูก่อน โอเค แล้วก็กด run ไปเลยนะครับ โอเค รันเสร็จแล้ว รันง่ายนะครับ รันแป๊บเดียว refresh หนึ่งทีครับ ก็จะได้ตัว FiveM มานะครับ ที่เราตั้งชื่อไปเมื่อกี้นะเนี่ย อ่า ที่เราตั้งชื่อไปเมื่อกี้นะครับเนี่ย FiveM โอเค ก็เปิดออกมานะครับ ก็จะเห็นนี่ครับ มันก็ไม่ได้ มันไม่ได้ต่างจากอันเดิมหรอกครับ แต่แค่ edit ให้มันเฉยๆ นี่ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเซิร์ฟกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเค ต่อไปขั้นตอนรันเซิร์ฟนะครับ นี่ครับ รัน ก่อนรันนะครับ เดี๋ยวดู ซี เอฟ จี ก่อน อันนี้เป็นโลโก้นะครับ โอเค การปรับแต่ง อ่า นี่ครับ Server Hostname เราใส่ไปเลย ชื่ออะไรก็ได้นะครับ ของผมเป็นประชารัฐ Edit หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สล็อตนะครับ โลโก้ เก้าสิบหกคูณเก้าสิบหก นะครับ โลโก้ก็คือโลโก้ พี เอ็น จี นะ .png นะครับ ก็อันนี้เป็นการปรับสล็อต หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อันนี้เปิดวันซิงนะครับ ก็คงไม่มีอะไรแล้วแหละ นอกอ่าที่เหลือก็ไป edit เองได้เลยนะครับ เต็มที่ โอเค โอเค เดี๋ยวเรามารันเซิร์ฟเลยดีกว่านะครับ เนี่ยครับ ตัวรันนะ กด ดับเบิลคลิกไปเลยโอเค เดี๋ยวผมจะเปิดหน้าอันนี้เป็นหลักแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเซิร์ฟเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะโอเค นะครับ พิมพ์ สองจุดหนึ่งจุดสองจุดหนึ่งจุดสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะ โอเค นี่ขึ้นแล้วครับ ประชารัฐ edit หนึ่งร้อยยี่สิบแปด slot server เนี่ยนะ โอเค เรากด connect ไปเลยครับ โอเค ผมอาจจะไม่ได้ ไม่ได้รีวิวอะไรมากมายนะครับ ก็ปกติเลยเนาะ จุดเกิดก็อยู่ตรง Job Center นะครับ สามารถไปหาอันนี้กันได้เลยนะครับ แล้วก็เพิ่มกระดาษให้หลัง Job Center ไว้นะครับ โอเค หลักๆก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะ อ่า อ่า ระบบอาชีพต่างๆนะครับ พวกอาชีพ อ่า กระเป๋าก็อย่างนี้นะครับ แล้วก็อาชีพ ผมใส่หลอดโปรเซสไว้ให้นะครับ กันปัญหาการปั๊มนะครับ ประมาณนี้ เหมืองเหมือนเดิมครับ เหมือง โอเค นี่เหมืองนะครับ ใส่หลอดโปรเซสให้เหมือนเดิมครับ ทุกอาชีพนะครับ ในนี้สามารถไปแก้เองได้เลยนะ อืม การทิ้งอะไรก็ปกติเนาะ นี่ครับ ฟอนต์ โอเค ปล่อยไปเลย อ่า เดี๋ยวตัว extended นะครับ ตัว extended config config ผมนี่นะครับ ใส่ฟอนต์ไว้ให้จะได้ไม่ต้องไปนั่งหานะครับ ใส่ฟอนต์ที่เราต้องการได้เลยนะครับ อืม แค่นั้นแหละ คงไม่ได้ผมคงไม่ได้เพิ่มอะไรเยอะนะ ก็นี้เวลาไปเช็คเนาะ หลักๆ โอเค ก็ที่เพิ่มให้ก็จะเป็น นี่ครับ ตัวนี้ต่อเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้านะครับ แล้วก็ เอฟ สาม เนาะ ใส่ ดี พี โหมดให้นะครับ โอเค ทุกอย่างเหมือนของเดิมนะครับ แค่ edit นิดหน่อยนะครับ แค่นั้น โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมนั่งคิดก่อนว่าผมลืมใส่อะไรบ้าง โอเคครับ สำหรับ V menu ก็ไปหาใส่กันได้เองเลยนะครับ อ่า แล้วแต่เรานะครับ อืม ประมาณนั้น เนาะ <laughs> ไม่ทันละ อ่า เพิ่มเติมนะครับ ก็จุดเกิดก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ ปกติเลย แล้วก็ Job Center ก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็เพิ่ม Scoreboard ให้นะครับ เป็นของ เอ็กซ์ ศูนย์ นะ ก็ไปแก้ ยู ไอ ได้เลยนะครับ เต็มที่ โอเค ประมาณนี้ครับ ก็มาแจกสคริปต์นะครับ เผื่อเอาไปดิดต่อนะครับ โอเค ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย